นั่งก่อน นอนพักผ่อนดีกว่า นอนพักผ่อนไปก่อน
ชีวิตกูจะมีอะไรดีไหม
เอานะ อย่าไปท้อ
พ่อกูก็ทิ้งแม่ไป มีเมียใหม่
อย่า
มาเจออีเดือนคนนี้ มันทำกับกูมึงดูสิวะ
พระองค์ ก็ผมฉันว่าพระองค์ท่านน่ะ อคติมากเกินไปนะ พักผ่อนข้างนอกให้เพียงพอ รู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี ค่อยกลับไปขอโทษเสด็จพ่อของพระองค์ท่านก็ได้
อย่าให้ใครมารบกวนอีกนะกูขอร้อง
พระองค์ท่านนอนเถอะ
ฟ้าน้อยนเรศเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจ ในที่เรื่องของราชบิดาและมาเจอสาวแปลกหน้าที่ไม่ยอมลดละให้กับฟ้าน้อยนเรศ
พระองค์ท่าน นอน เดี๋ยวก็ผมฉันเฝ้าเวรยามให้ นอนไม่หลับ ไม่ง่วงเลย
พระวรกายอ่อนเพลียจึงหลับไหลไป
ไปไหนจ๊ะ กลับมาทำไมเนี่ย
มาเข้าฝันจ้ะ
มาเข้าฝัน
ใช่
พระองค์ พระองค์ ตื่นก่อน เขามาเข้าฝัน
เอาเอาแกเอาหัวมาดิมาเลย มาเลยมามามึงก็มา
เดี๋ยวไปคะพระองค์ท่าน
มึงอย่ามาเดี๋ยวเถอะครับพระองค์ดูมันพูดกับกูพี่ครับพระองค์ท่าน
เพราะ
กูหลงกลกูหน่อยอีดาวเรื่องมาอีกแล้ว
ฟังหม่อมฉันก่อนไหมคะ มานั่งตรงนี้ก่อน พระทัยเย็นๆก่อนนะเพคะ ที่หม่อมฉันดาวเรืองมาในวันนี้ หม่อมฉันมี ไม่โกรธหรอก
มันไม่โกรธหรอก เมื่อกี้เดี๋ยวมันพูด
มันเข้าฝันไง
แสดงว่ามันกินยาอะไรผิดมาเนี่ย
หม่อมฉันมาดี หม่อมฉันไม่โกรธหรอกเพคะ
จริงป่ะ
จริงสิ
จริงป่ะ
ก็บอกแล้วไง ว่าไม่โกรธ
สงสัยมันจะมาดีจริง
มันมาดีมาดี
ควรจะฟังจากพระโอษฐ์ของมันซะหน่อย
ใช่ พระโอษฐ์นี่คือร้องไห้ใช่ไหม
ปากพระโอษฐ์กับปาก
อ้าวแล้วทำไมระนาดเวลาร้องไห้เขาเรียกโอษฐ์
วุบปะ
ที่หาย ฝนก็ตกเครียดพอแล้วไม่เครียดกับมึง
พระองค์ท่านไหมคะ ที่หม่อมฉัน
จำแต่
ที่หม่อมฉันมาในวันนี้
มาทำไม
หม่อมฉันอยากให้พระองค์ท่านลดความเกรี้ยวกราดลงบ้าง อยากจะมาสอนความรักพระองค์ท่านนะเพคะ
กูไม่อยากรู้ว่าความรักเป็นยังไง กูรักแค่แม่กูคนเดียวเท่านั้นเว้ย
ฟังหม่อมฉันหน่อยนะเพคะ แท้ที่จริงแล้วหม่อมฉันดาวเรือง ไม่ได้เป็นคนร้ายกาจอย่างที่พระองค์ท่านคิด หม่อมฉันเป็นคนอ่อนหวาน ถ้าพระองค์ท่านไม่เชื่อ ลองมองตาหม่อมฉันสิเพคะ
ลองทำตามเขาดู ใกล้ไปหรือเปล่า ห่างๆหน่อยก็ได้มั่ง มันก็ไม่ได้จ้องแต่ตาจะได้อย่างอื่นไปเลย
ห่างๆอะไร
หลบตาทำไมเล่ากำลังจ้องตาอยู่
จ้องไว้
เห็นอะไรไหม
เห็นสิดาวเรือง เห็นความอบอ้อมอารีในตาของดาวเรือง เป็นสายตาที่ช่างแสนงดงามเหลือเกิน ขอกินตากูเถอะ
กลับไปนั่งตรงนู้นไหมคะ
มึงเป็นคนที่ไม่โดนมือโดนตีนแล้วก็อยู่ไม่สุขจริง เออกูอยากจะรู้จริงพ่อมึงเลี้ยงด้วยอะไรมา
หุบปาก
กูสงสารตาแดงพ่อมึงจัง
ถ้าจ้องตาแล้วขั้นตอนต่อไปไหนลองจับมือหม่อมฉันสิ การจับมือหม่อมฉันกับการจับดาบจับทวน อันไหนมันดีมากกว่ากันไหมคะ
ดาวเรือง ฉันเพิ่งเคยจับมือผู้หญิงครั้งแรก จับดาบจับทวนช่างแข็งกระด้าง แต่จับมือดาวเรือง มันช่าง มันช่างนุ่มนวลเหมือนมือคุณซะเหลือเกิน
เป็นบุคคลที่ทนมือทนตีน น่าเลื่อมใส
นี่แค่จับมือเฉยๆ
รูปขนาดนี้โอ้เฮียเป็นกูยอมแล้ว
จับมือแล้วรู้สึกแล้วใช่ไหม ขั้นตอนต่อไปไหนลองกอดหม่อมฉันสิ
เอาละวะเริ่มกอดแล้วว่ะ ใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปลวนลามอะไรเขาสิ มึงอยู่เล่นโขนหน้าไฟพวกนี้ไหม ห้าวจังไอ้จิ๊บหายโดนฝนตรงไหนเข้าไปวะ
มึงจะให้กูกอดไหมบอกไหม
กอด
ถ้าเกิดกอดไปแล้วเดี๋ยวกู มึงไปนอนสิมึงไปนอนสิกูจะกอดเดี๋ยวควายมึงอะ
แต่กูไม่ง่วง มันคุยกันไปที่คนไม่ง่วงกินไปกระท่อมไปสามใบตาแข็งมาแล้วกู ไอ้ห่า
ไหนลองกอดหม่อมฉันสิ และบอกด้วยว่ารู้สึกยังไง รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ต่ำไปต่ำไป ต่ำไป หน้าต่ำไป
เออ แม่จ๋า
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไอ้ไอ้แน็ก นี่ไอ้บูไม่ใช่ยายเอ๋ ที่ผายนึกว่ากอดแม่มันมั้งน่ะ
กอดแล้วรู้สึกเป็นไง
กอดแล้วรู้สึกว่า นอกจากแม่ของฉันแล้ว ไออุ่นที่ฉันอยากได้รับมาตลอดชีวิต ฉันเพิ่งเจอวันนี้แหละดาวเรือง
พระองค์ท่านเริ่มรู้สึกแล้วจริงๆ ขั้นตอนสุดท้าย ไหนลองหอมหม่อมฉันสิ
หอมแล้วอ่ะ พอหอมพอหอมปุ๊บนี่พยายามเลื้อยไปหลังหูให้ได้เลยเคลิ้มเคลิ้มเชื่อกูเคลิ้ม
เฮ้ย มึงรู้ได้ไงวะ
รู้สิ
ฮะ
รู้รู้
เออเดี๋ยวรู้กลับไปบ้านเดี๋ยวรู้
ไม่ต้องกลับบ้านตอนนี้ก็เริ่มรู้แล้วกู
หอมหม่อมฉันสิ
ตาขวากระตุกตั้งแต่เย็นแล้วกู ไอ้เหี้ยสีไม่ดีเนี่ยจะมีเรื่อง
ค่อยๆหอม หอมดี
นี่มึงจะหอมก็หอมอย่าไปเขี่ยที่ผายคนไม่ใช่ขี้
ๆแบบนี้
เอาไม้ลงหน่อยเอาไม้ลงหน่อยเออ ไอ้บูมองกูมันไม่พอใจเลย มันเป็นการแสดงหนูเอ้ยก็ต้องเล่นให้มันสมจริงสมจังลูกเอ้ย ไอ้แน็กโอ้โห ไอ้เด็กจังไร เป็นไงมือกอดเข้าไปที่ไหล่ตีนเขี่ยเกงในเลยมั้ยล่ะ กอดที่อะไรมึงเขี่ยลงเนี่ย
บ้า เขี่ยกางเกงในอะไรล่ะ
เออ
ไม่ได้ใส่ หมายถึงว่า
มึงดูนางเอกกูเป็นไง
ใส่กางเกง
นางเอกกูเป็นไง
คณะมึงเล่นกันถึงขนาดนี้แล้วเหรอ ถึงขั้นทางนางเอกพูดว่าไม่ใส่กางเกงใน
ไอ้พูดกับมึง พูดกับมึง
อัปรีแท้ๆมึงหอมสักที
เดี๋ยวหอมก่อน
ที่ผายแล้วรู้แล้วด้วยไปใส่กางเกงในอ่ะ กูว่าเดี๋ยวยาว
หอมแล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
ไอ้หอมนะไม่รู้สึกอะไรหรอกแต่พอรู้ไม่ใส่กางเกงในแต่รู้สึกอะ กูเนี่ยรู้สึก
ใส่กางเกงเจเจ
ใส่อะไรนะ
ใส่สเตย์แล้วก็เกงเจเจ
ใส่กางเกงเจเจ สามชั้นไม่ใส่กางเกงใน
สองชั้น เออ
ลิเกน้องบูนางเอกใส่กางเกงเจเจ
เล่มเมียมึงใส่อะไร
ไม่ใส่ เมียกูใส่ไม่ได้เพราะเมียกูตูดใหญ่ใส่กางเกงในหายาก
ไหนตุ่มเมียมึงใหญ่ขนาดไหน
อันนี้
ยิบหายเล็กยิบหายเลย
นี่รูตูด ขี้ทีมึงจะไม่เท่าหัวเด็ก เมื่อเย็นนี่ไงหลังลงลิเก
เอ้า
ส้วมเต็มเมียกูไปขี้มา
เอ้ยเป็นไงวะ
แต่กูไม่รู้หรอกว่าขี้กูคิดว่าเด็กตกน้ำเสียงตุ้ม เดินไปยิบหากำลังเช็ดเลยอุ้ยมันบอกไม่ต้องวิ่งมาฉันขี้ เออพอได้มุกขี้พอได้
รู้สึกแล้วใช่ไหมเบคะ
พอได้
ถ้าพระองค์ท่านอยากรู้สึกความรักที่แท้จริงอยากได้รับความรักแบบนี้ไปหาหม่อมฉันที่หลังวังนะเพคะหม่อมฉันจะรอรีบไปนะ
ดาวเรืองอย่าเพิ่งไปไหนดาวเรือง ดาวเรือง
หม่อมฉันจะรอนะ
ดาวเรือง